ขอให้เราได้กลับคืนมาร้อยเท่าพันเท่านะคะเออนะ พนักงานดิฉันไปถอนตังขับมอเตอร์ไซค์ไป
แต่ลืมใส่กระปุกร้านนี่นะ
พนักงานดิฉัน ให้มันไปเบิกตังค์มันขับมอเตอร์ไซค์ไป ไม่เอาแล้วค่ะ เออ
แต่ก็ลืม
เราทุกคนเนาะ เออการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดก็คือการลงทุนให้กับตัวเองนะคะ เออเราจะไม่มีอะไรก็ได้แต่เราต้องมีบ้านอยู่ มีบ้านอยู่นะคะมีที่ดินทำกิน นะมีบ้านไว้อยู่ไว้ซุกหัวนอน นะคะมีที่ทำงาน นะความความมั่นคงของชีวิต นะซื้ออย่างอื่นซื้อได้
ปูเรียกมาลูก
ซื้ออะไรหลายอย่างมีแต่หมดมูลค่านะคะ
หนึ่งสองสาม
พูดตรงๆรู้ตัวนะไม่ใช่ว่าไม่รู้ตัวซื้อรถซื้อลาซื้อของแบรนด์เนม นะ ซื้อของแบรนด์เนม เก็บไว้มีแต่ราคาลงราคาลงทุกวันขาดทุนยิ่งอยู่นานยิ่งขาดทุนนะ แต่ที่ดินซื้อไว้นับวันยิ่งมีมูลค่า นะ ทำบ้านครั้งเดียวอยู่ไปจนตลอดชีวิต มีบ้านมีที่ดินทำกิน พอแล้วค่ะชีวิตนี่การลงทุนคุ้มค่าไม่เสียดายเงินไม่ตายหาใหม่ได้ค่ะถ้าเรามีความขยัน ดิฉันโพสต์เมื่อวานไง ดิฉันโพสต์เมื่อวานไงทุกคนไม่เห็นเลยดิฉันโพสต์เมื่อวาน ไม่อายทำกิน ไม่อายทำกินไม่สิ้นช่องทางทำเงิน ตราบใดถ้าเราไม่อายทำกินเราไม่มีทางสิ้นช่องช่องทางทำเงินค่ะ นะ อุฏฐาตาวินทเตทนัง คนมีความขยันย่อมหาทรัพย์ได้ดิฉันเชื่อแบบนี้ คนมีความขยันย่อมหาทรัพย์ได้ค่ะคนขี้เกียจ ติดสบายคนขี้เกียจติดสบายหาเงินไม่ได้หรอก เดี๋ยวนี้คอนเทนต์นะเห็นปะคอนเทนต์เด็กวัยรุ่นน่ะที่เขาไปถามเด็กกัน ได้เงินไปโรงเรียนวันเท่าไหร่แม่ให้ไปเท่าไหร่บางคนหนึ่งแม่ให้ไปอาทิตย์ละ อาทิตย์ละห้าพัน อวดกัน อาทิตย์ละห้าพันอาทิตย์ละหมื่นลูกสบายตั้งแต่เด็ก เด็กไม่มีภูมิคุ้มกันไม่เคยไม่เคยรู้สึกแบบน้อยเนื้อต่ำใจนะดีใจนะที่ว่าเกิดมาจนเนี่ย ดีใจนะที่ตัวเองเกิดมาจนเพราะว่ามันมีโอกาสให้เราได้แบบได้สู้ ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่เลยได้ใช้สติปัญญาความสามารถ ได้ดิ้นรนได้เรียนรู้รสชาติการใช้ชีวิตได้ประสบการณ์ นะถ้าเกิดมารวยป่านนี้คงเป็นง่อยและไม่รู้จักคุณค่าเงิน ป่านนี้คงกลายเป็นเด็กที่ไม่รู้จักคุณค่าเงิน เสพสุขไปวันๆติดสบาย หนักไม่เอาเบาไม่สู้นะจริง ต้องขอบคุณพ่อแม่นะที่สอนให้เราลำบากเกิดเป็นคนจนนะ เออไม่มีอะไรให้นั่นแหละ ไม่มีอะไรให้นั่นแหละ คือการให้ที่ยิ่งใหญ่ <laughs> จริง ขอกอดก่อนไม่ใช่อะไรนะกอดก่อนเพราะเดี๋ยวช่างก็จะมาเอาตังค์แล้ว <laughs> กอดให้มันหายเหนื่อยก่อน <laughs> ว่าที่ทำงานขายปลามาเนี่ย ขายปลามากี่เดือนเนี่ย สองสามเดือนเนี่ยเนี่ยได้เงินมาก้อนหนึ่งคุ้มปะล่ะทุกคนปลาอินทรีเงินล้าน ปลาอินทรีเงินล้านของจริงแล้วคนดูถูกไง เนี่ยขายปลาเค็มเป็นแม่ค้าขายปลาเค็ม ทนายคนหนึ่งมันมันด่ามันว่าดิฉันไม่ไม่ได้ด่าหรอกมันแตะ เออจบปริญญาเก้าศึกมาขายปลาเค็ม มึงว่าความอ่ะมึงได้เงินเท่ากูปะล่ะ <laughs> กูขายปลาทุกวันกูได้เงินนะ กูได้เงินนะกูบอกให้ ดีไม่ดีอ่ะมึงก็ได้เงินจากกูด้วยซ้ำนะถ้ากูจ้างมึงว่าความเนี่ยเออทนายบางคนแบบ จบปริญญาเก้าศึกมาขายปลาเค็มทำไม ทำไมขายปลาเค็มแล้วทำไมก็นี่ไงมีตังค์ขายปลาเค็มแล้วก็มีเงินไงทำไมอ่ะ นะการงานสุจริตสัมมาอาชีวะอีกต่างหาก นะยุคนี้ไม่ไปไม่ไปหลอกลวงใครไม่ไปปล้นไปจี้ ไปคดไปโกงใครภูมิใจกล้าอวดด้วยเนี่ยเพราะว่ามันเป็นความภูมิใจไม่กลัวเลยจะตรวจสอบก็ได้เสียภาษีตลอด <laughs> มีสำนักบัญชีทำบัญชีให้ ไม่เคยบ่ายเบี่ยงเสียภาษีเป็นล้าน ไม่เคยบ่ายเบี่ยงค่ะ ถึงเวลาก็เสีย กล้าอวดเพราะมันเป็นเงินสะอาด เงินไม่ใช่แบงค์เทานะคะเนี่ยเงินไม่ใช่แบงค์เทานะ เป็นแบงค์ขาวนะมันเป็นเงินสะอาดมาก เงินที่มาจากสัมมาอาชีวะเห็นไหมทุกคน อืม พูดเยอะไม่ใช่อะไรหรอกเนี่ยให้แง่คิดไงไหนๆก็แบบถือละ นะคะ <laughs> ลงไลฟ์ก่อนดีกว่าลงไลฟ์ก่อนดีกว่าเดี๋ยวรีบเอาเงินไปให้เขาก่อนนะ ก้อนเนี้ยไม่ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวไปละ หายวับไปกับตาเดี๋ยวหาใหม่เนี่ย สองเดือนหาได้ค่ะเงินก้อนเนี้ยขอเวลาแค่ สองเดือน ถ้าทำทุเรียนนะเดือนเดียว ขอเดือนเดียวเลยแต่ว่าต้องไลฟ์ทั้งคืนทั้งวันนะ <laughs> นี่ไงนี่แหละนี่แหละจะไปจ่ายเขาเนี่ยไม่ใช่เงินตัวเองนะ แล้วเดี๋ยววันที่ อ่าอันนี้ก้อนหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยววันที่สามสิบ เดี๋ยววันที่สามสิบอีกประมาณเท่านี้ล้านสี่ ต้องจ่ายอีกก้อนหนึ่ง เออสรุป ภูมิใจค่ะภูมิใจ เงินสะอาดภูมิใจ เงินที่ได้มาด้วยสัมมาอาชีวะภูมิใจ นะคะภูมิใจรู้สึกภูมิใจในตัวเอง ไม่เคยศรัทธาเลยค่ะศรัทธาตัวเองศรัทธาสติปัญญา ศรัทธาความ สามารถ นะคะ เออเรี่ยวแรง ในตัวเองแรงกายแรงใจในตัวเองค่ะ นะคะ <laughs> เออ ทำงานสุจริตจบ นะคะเออ เดี๋ยวเขามาเอาตังค์ก่อน <laughs> ทุกคนลงไลฟ์ก่อนนะลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งไปจ่ายตังค์ก่อนเอาตังค์ไปจ่ายช่างก่อนค่ะ